จากภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเรามาดูภารกิจของท่านรัฐมนตรีน้ำหรือว่าท่านรัฐมนตรีจิราพรกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านมีการลงพื้นที่ติดตามการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าทางเรือขนส่งสินค้าที่บริเวณศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพค่ะโดยก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมศุลกากรสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงกรมประชาสัมพันธ์ค่ะเข้าร่วมในภารกิจในครั้งนี้ด้วย โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกว่ามันเป็นผลสืบเนื่องมาจากที่ทางด้านของท่านรัฐมนตรีจิราพรเนี่ยได้มีการเชิญหน่วยงานกว่า สิบเก้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมหารือแนวทางเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีค่ะโดยได้มีการกำหนดสามแนวทางในการกำจัดบุหรี่ไฟฟ้าก็คือแนวทางในการป้องปรามป้องกันแล้วก็ปรับปรุงเรียกได้ว่าเป็นสามปอค่ะคุณผู้ฟัง นางสาวจิราพรหรือว่าท่านรัฐมนตรีจิราพรนะคะก็บอกว่าการติดตามตรวจสอบจุดนำเข้าสินค้าท่าเรือขนส่งสินค้าเนี่ยถือเป็นด่านต้นทางจาก สี่สิบหก ด่านค่ะที่จะสามารถนำเข้าสินค้าเข้ามายังประเทศได้ซึ่งจากการหารือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยคุณผู้ฟังก็พบว่ามีการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าผ่านการขนส่งทางเรือเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยโดยเฉพาะที่บริเวณด่านท่าเรือกรุงเทพนี่แหละซึ่งก็มีการลักลอบนำเข้ามามากที่สุดโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาจนถึงปีนี้จนถึงปัจจุบันคุณผู้ฟังสามารถตรวจจับบุหรี่ไฟฟ้าได้เนี่ยเกือบล้านชิ้นนะคะ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อย ชิ้นซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศของเราค่ะไปอยู่ตามร้านค้าต่างๆตรงนั้นตรงนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะร้านค้าที่ลักลอบขายในเขตชุมชนใกล้สถานศึกษารวมถึงมีการจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยจึงนำมาซึ่งมาตรการเดียวกันค่ะกับการปราบปรามยาเสพติดก็คือใช้เป็นแบบ Seal Stop Safe ค่ะผู้ฟังโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่จะกระจายกำลังไปทั่วประเทศใช้แนวทางสามปอที่บอกไปก่อนหน้านี้นะป้องปรามป้องกันแล้วก็ปรับปรุงค่ะผู้ฟัง นอกจากนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีจิราพรนะคะยังได้เข้าไปดูในส่วนของระบบการตรวจสอบสินค้านำเข้าการตรวจสอบต้นทางของสินค้าการตรวจสอบสถานที่นำส่งรวมไปถึงกระบวนการคัดแยกและใช้เครื่องเอ็กซเรย์ในการตรวจตู้ค่ะเป็นการสุ่มตรวจตู้สินค้าที่มีความน่าสงสัยในการสำแดงข้อมูลการนำเข้า โดยได้ให้ข้อมูลแล้วก็ท่านได้แนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าในการตรวจสอบสินค้านำเข้าแบบนี้เนี่ยกรมศุลกากรอาจจะต้องขอความร่วมมือกับประเทศต้นทางที่พบว่ามีการส่งสินค้าประเภทบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในประเทศไทยเราเพื่อจะหารือทางกรมศุลกากรในประเทศไทยก็จะได้ดำเนินการยึดสินค้าหน้าด่านท่าเรือที่สินค้าที่เป็นด่านศุลกากรในประเทศไทยเราเนี่ยคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการป้องปรามไงคุณผู้ฟังปรามเรื่องของการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าเป็นไปตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีคือถ้าเราคุยกับประเทศต้นทางได้ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะเอ๊ะแยบแยบคุยได้แล้วก็รู้ว่าเอ๊ะอันนี้ตู้สินค้านี้ล็อตนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเราก็สามารถจะลดระยะเวลาในการตรวจสอบค่ะคุณผู้ฟังก็จะได้แบบว่าเหมือนชี้เป้าเลยแล้วก็จัดการยึดสินค้านั้นได้แบบทันท่วงทีไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องผ่านกระบวนการเยอะแต่ถ้าหากว่า มีการขนส่งมาแล้วเราต้องตรวจสอบเนี่ยก็มีการดำเนินการต่างๆวางแผนไว้แล้วนะคะซึ่งก็จะมีกระบวนการคัดแยกโดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์ที่เข้ามาทุ่นแรงเจ้าหน้าที่สามารถจะตรวจสอบได้แบบแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง